นี่นะครับมีมัธยมแห่งหนึ่งมีซอมบี้บุกนะครับ เนี่ย เคยไปถามดีกว่า ตอนนี้ก็เกิดขึ้นก็ไม่รู้อยู่ดีมัธยมเกิดซอมบี้บุกนะครับท่านผู้ชมนะครับ พวกเราจะไปสอบถามบุคคลที่รอดอยู่ในมัธยมกันนะครับ ไปถามบุคคลที่รอดอยู่ในมัธยมกัน ไปตรวจสอบ อยู่ตรงนั้นครับ เอาแหละสอบเกิดขึ้นกับมัธยมไหม ยา ลาไม่ดีอีกแล้ว เดนเฟดดี้หนีอะเว้ยโมเดนเฟดดี้ เอานี้ผมเป็น skin โมเดนเฟดดี้กลับมาที่ breaking news กันนะครับท่านผู้ชม breaking news ตอนนี้พวกเรากำลังจะหาบุคคลที่รอดจากชีวิตจากไอ้พวกซัมบี้มัดไอ้เด็กมัธยมที่กลายเป็นซัมบี้นะครับ คนแรกที่ผมจะสอบถามนั่นแหละนะครับคุณโบโบครับเกิดขึ้นกับที่นี่ครับ ลงบันได กลับมาที่ breaking news เกือบ อ่ะโบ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 มาสอบถามโบโบคุณโบโบครับมันเกิดขึ้นกับที่นี่ครับ ผลักกูทำไม เกิดขึ้นกับที่นี่ครับ โบโบ คือเราถามว่ามันเกิดขึ้นที่นี่เราทำเป็น breaking news แป๊บนึงนะครับ โอเคคุณโบโบครับมันเกิดกับที่นี่ครับ ครับ ตอนนี้พวกเราจะไปหาโอเคยกเลิก breaking news ก่อนโอเคทุกคนผมจะไปช่วยเพื่อนของคนผมคนนึงนะชื่อมิ้น ไม่ต้องห่วงฉันจะไปช่วยแล้ว กูเรานุ่งมาก คือตอนนี้ผมต้องไปช่วยเพื่อน โอ้ my god ซอมบี้เยอะมากเลยครับท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมครับได้มาเอ้ย มาบันไดผิด มันอยู่ตรงไหนเนี่ยบันได อ่าฮะ ลาไม่ดีอีกแล้วมิ้นอยู่ตรงนั้นครับ มิ้น คือมันยากมากอะในการช่วยภารกิจไปช่วยมิ้นนะครับ คือมิ้นกำลังจะตายใกล้จะอ่ะมิ้นเป็นไงบ้าง สถานการณ์คือยังไง ดูในแชทดิ มันจะถูกกินกลืนกินด้วยแบ็คโฮแล้วสิ ถูกกลืนกินด้วยแบ็คโฮนะครับ ซัมบี้มัน ก็ได้จริงก็มาดิ คือมีปึ๊บ ยิงครับถ้าตอนนี้ซัมบี้เยอะมากสุดๆเฮ้ยเหมือนร่องรอยเลย ดีมาก เหลือแค่ว่าพวกเราต้องออกจากที่นี้ให้ได้ ภารกิจของเราคือไปช่วยมินกลับออกไปจากที่นี้ให้ได้ อ่ะมันเดี๋ยว ตอนนี้รู้สึกว่ามิ้นไม่เริ่มรอดหรือไม่รอดกันแน่เนี่ย คำถามคือมิ้นรอดหรือยังเราหวนมาก มิ้นเป็นไงบ้าง มิ้นโอ๊ยเอื้อ โปโปยิงใส่เราทำไมใครยิงมายิงใส่เรา โอเคเกิดใหม่กันก่อนทุกคน กลับมาที่ Breaking News ดีกว่า Breaking News คือตอนนี้มี สัตว์ประหลาดเต็มไปหมด เป็น หวัด เตียงหมา เตียงหมาหรือเตียงหมา เตียงหมา เตียงหมา เกมมีของพวกทุกคนครับ เตียงหมาเตียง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 หมาเตียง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 หมาเตียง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 หมา เตียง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 วัดเฮ้ยปั๊มปั๊บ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 เตียง Little country How to and เตียง How to be เตียง This is going down miss with เตียง How to วิเลนเตียง Taking here on the rock Go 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 and turn the name and think about make a sound.
เรารู้สึกว่า
Hey, ปึ้ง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  Hey.
วิยาดำเปิดเตียงวิยาดำเปิดเตียงให้ ไม่มองข้างหลังเลย เตรียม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  กินเตรียม ติ้ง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 เตรียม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  ติ๊งติ้งติ้งติ้งเตรียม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  โอเคตอนนี้กันจะมาตอนนี้กันจะมาตอนนี้ เตรียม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 เฮ้ยเตรียม ฉันดูแล้วตอนนี้กันจะมาปืดแยะ ปืดปืด อ่ะฮะเตรียมใช่ไหม เตรียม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  เตรียมตัวตัวเตรียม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  กลายเป็นมีแล้วเหรอครับท่านผู้ชมทุกท่านเอ๋ย สงสัยผมน่าจะเตรียม เตรียม เตรียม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  เตรียมเตรียมหมดแล้วครับตอนนี้ผมเตรียมตัวฆ่าไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ผู้เล่น อ่าฮะ ทุกคน ผมพูดคำว่าเตรียมนะครับทุกคน จะถ่าย YouTube นะครับท่านผู้ชมคือแบบว่าเตรียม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  เป็นวิดีโอที่แบบว่าเตรียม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 
หายแล้ว
ไปกัน
พอวางโทรศัพท์ปวดท้องอีก
ไปกันเลย มา เตรียมตัวตายเตรียมตัวตายเตรียมตัวตาย เตรียมตัวเตรียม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  เตรียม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  เตรียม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  เตรียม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 เต็ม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  เต็มเต็มเต็มเตรียม
ทุกคนต้องหยุดแช่งเราฆ่าเรา เราจะได้เลิกเล่นแล้วเป็น
อ่ะฮะขอเสียงดังๆหน่อยครับ อ่ะฮะ ฉันจะพูดคำว่าเตรียม เป็นสงสัยผมอยากให้ตีไอ้พีไอ้เจ้าตีเตรียมแบบนี้กลายเป็นมีทันที มั้ง เพราะว่าทำหลายเพลงเลยเป็นแบบเนี้ยวีไอ้แบบเมื่อวันไอ้แบบเนี้ยหรือโซเวียตอะไรแบบเนี้ยเตรียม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 เฮ้ยเตรียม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  เออฮะเราจะทำให้อันนี้กลายเป็นมีน เราจะทำให้นี้เป็นมีน พวกเราก็อยู่ในมีนและพวกเราก็ดังไปทั่วโลก ได้แบบ Time to เตรียม เตรียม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 การเพื่อประกาย เตรียม เตรียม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 
ไม่ไหวโคตรร้อนอย่างมัน
โทษที ตอนนี้ฉัน slow motion ตอนนี้ใช้กันเป็น slow motion ซูเปอร์ไอดอลดิโชนีโดมินีดียันไปดูดีดีดู มีนี่ทำไมฮิตจังวะ ทุกคนผมทุกคนครับ อ่ะฮะคืออย่าพูดแป๊บนึงแป๊บนึงห้องหนึ่งโอเค กลับมาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน อ่ะดูกับคนเพื่อนอยู่กับเพื่อนตรงนั้นน่ะมันคือซัมบี้ กล้วยตีมันคือซัมบี้เดี๋ยว ทุกคนคิดเหมือนเราไหมทำไมซัมบี้ทุกตัวมันมีมือเป็นเลือดอะ ตามันก็เป็นเลือดอย่าบอกหนูว่า พวกเราต้องหาต้นกำเนิดของดีของเราสมุดโน้ต Handy Dandy Notebook เดี๋ยวเราจะทำเพลงอันนี้เตรียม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  ทุกคนเดี๋ยวจะร้องเพลงอะไรบางอย่างที่ทุกคนไม่เคยได้ยินได้ส่วนมอได้น้อยมากเลยนะเดี๋ยวดูผมจะร้องเพลงให้ดูเห็นจังวุม Are you see my dog blue? Have it said you too? Let's begin for the poor friend. Come on in, come on in from Blue's Clues and you. Come on in, come on in from Blue's Clues. And this heart hand, hey, hey, for us. And the fine cruise is Blue's Clues and you. Hi guys, hi guys. <gasps> Blue. Are you see blue? A crew, a crew. Blue. Crew. Blue. Crew. Yeah. Blue Clues. คนส่วนน้อยจะได้ยินนะ จริงๆ เพราะว่าการ์ตูนเก่าแล้ว เราโทษที เมื่อกี้นะ คือถือว่าเป็นคลิปวิดีโอนี้เป็น วิดีโอเกมซัมบี้ คือมันจะอยู่ในหนังฮิตตอนปีก่อนเนาะ ฮิตตอนปีก่อนหรือตอนช่วงมกราวะวัดเตอร์เฮก วัด ยังไง คือมันฮิตตั้งแต่มกราหรือกุมภาวะ เดือนนี้กุมภา ทุกคนครับช่วยคิดหน่อยครับหรือมีนา สิงหาหรือ ผมไม่เข้าใจอ่ะผมต้องพิมพ์คำว่า นี่ พิมพ์ตรงนี้นะ ผมต้องพิมพ์คำว่าแบบนี้เลย <laughs> คือผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน I will say sorry. I will say so but God I so because I time to control. โอเคทุกคน คือตอนนี้ผมได้ สิ่งต่างๆที่ ในอันนี้มี shop อยากฆ่า shop ทุกคนถ้าผมเกิดขึ้นเมื่อผมทำแบบนี้ จ้ะ ใครปิดลิขสิทธิ์การเล่นโกใครมาทำอะไรเนี่ย อียัย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวฉันช่วย อ๋อช่วยไม่ได้อีกมันปิด ปังปังปัง ยิงไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้มันเกิดขึ้นก็ไม่รู้ปิด item เจ้าของห้องปิด item นี้แล้วใครมาทำนี่ ทำอยู่แล้วแต่ทำนี่ คือมีใคร กินสมูทตี้แล้วอ้วกแตกแล้วก็อ้วกไปอีกคือ ขอโทษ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  โทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้ขอโทษแล้วจะขึ้นบันได มาฉันรู้แล้วทำไง คิดแล้วก็คิดคิดคิด สมอง ฉันจะทำทุกๆสิ่งอย่างต้องการ ปะปะเป่า หาดูได้ยากเลยนะเพลงเนี้ย YouTube โอเค คนที่ชอบดู YouTube มากที่สุดต้องดูคลิปนี้นะ <coughs> เพราะว่าเป็นคลิปที่แบบว่า คลิป gaming แบบว่า แปลกนะครับ จะเป็นคลิปเกมที่สุดยอดมากที่สุดในโลกที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขกับวันสงกรานต์ด้วยนะครับ บาย แล้วก็เวลาเล่นสงกรานต์นะครับท่านผู้ชม แนะนำให้ไปเล่น ไงไหม แบบว่าเล่นในบ้านนะครับ สาดน้ำในบ้านยิงปืนน้ำก็ในบ้านครับท่านผู้ชมต้องทำแบบนี้นะครับ คือสุขสันต์วัน สุขสันต์ทุกคนมาสุขสันต์วันสงกรานต์กัน เงียบ กิบ มาพูดสุขสันต์วันสงกรานต์กันให้กับท่านผู้ชม3 2 1สุขสันต์วันสงกรานต์ วู้เป็นแบบว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์ด้วยครับมีใครอยากพูดอะไรไหมพูดกันคนละอย่างนะ ครับ ขอให้ทุกท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์ด้วยนะครับ แล้วก็ บ๊ายบายนะครับ โอ้โหไปกินไปดูบนนั้นดีกว่าว่าช็อปมีอะไรบ้าง อ่ะฮะ ว้าวสุ่มชีวิต สุ่มชีวิตนั่นแหละสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือสุ่มชีวิตมันแบบว่า แบบแปลกๆหน่อยนึงนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะครับบาย โอเคทุกคนบายบาย ทุกคน บายบายกับคน ทุกคนบายบายกับคนดูหน่อย ทุกคนบายบายกับคนอื่นก่อนบายบายกับคนอื่นต่อสู้ไปด้วยแล้วก็บายบายไปด้วย โอเคคือแบบว่าเขาไม่บายบายนะครับ เมื่อไหร่นะจะบายบายกับ ท่านผู้ชม คนดูเนี่ย นี่วันคริสนี่เหรอวันคริสต์มาสนี่วันสงกรานต์นะครับบ๊ายบายนะครับ ขอให้สุขสันต์วันสงกรานต์กับทุกคนเลยนะ ครับ bye วู้ วันไฮโซเฟอร์ดันดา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 สุขสันต์วันสงกรานต์แบบว่า happy ending นะ แล้วก็แปลก ending แล้วก็โคตรแปลก ending ไปอีก เพราะว่ามันพูดกันเยอะมาก มันบอกว่าฆ่าซอมบี้อะไรแบบนี้ครับท่านผู้ชม คือแบบ ผมไม่เข้าใจว่าจะพูดทำไม ในคลิปนี้นะ จะมี Easter egg อยู่ในคลิปนี้ I will kill you by myself and I got your shot. มี Easter egg เยอะทุกคนครับ คือแบบว่า ไงดี ให้ bye bye กับทุกคนกัน bye bye กับคน ไปไกลขนาดนั้นเลย นายไปพวกนายไปไกลมาก ทุกคนทุกคน bye bye กับท่านผู้ชม แล้วก็พูด bye bye สุขสันต์วันสงกรานต์นะ โอ้โห มีซอมบี้อีกแล้ว จะพูดกับบอกให้พูดกับว่าวันสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมคือแบบว่าพูดว่าสุขสันต์วันซอมบี้คือผมขอตัดคลิปจบแค่นี้นะครับ bye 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 ให้ท่านผู้ชมหน่อยนึงแล้วเข้า bye bye กับคนอื่นไอ้ดิ วู้ bye bye นะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กันนะครับ bye.